สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PeeMovieDisc MylifeForever นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะวงร็อกสายวักในตำนานอย่าง Retrosepct นะครับ และอันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะอัลบั้มแรกของ Retrosepct ชื่อว่า Unleashed นะครับ สมาชิกดังนี้ก็จะมีพี่แนบพี่น็อตแล้วก็พี่บอมแล้วก็พี่เบิร์ดนะครับ ยืนอยู่พร้อมกับปีกนกหรือปีกนางฟ้านี่ก็ไม่รู้ ตรงนี้จะเขียนว่า Retrosepct Unleashed นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย ข้างล่างก็จะมี Home Karaoke บ้านสีเขียว แล้วก็ Karaoke for Commercial ตึกสามสีเดี๋ยวจะมีคำว่า Genius Record GM Grammy 155 บาท ส่วนข้างบนจะเขียนว่า บนซ้ายจะเขียนว่าคาราโอเกะนะครับ จริงๆมันต้องอยู่ขวานะครับ แต่ว่าต้องอยู่ซ้ายเพราะว่ารูปพี่น็อตอะมันอยู่ตรงนั้นพอดี ก็เลยย้ายมาอยู่บนขวา ส่วนอันนี้จะเป็นคำว่า Retrospect Unleashed Karaoke นะครับ ส่วนสันปกก็จะเขียนว่า Video CD Karaoke ส่วนข้างปกก็ นี่ครับ ข้างปกก็จะเขียนว่า Video CD Karaoke Retrospect Unleashed นะครับ แล้วก็จะมีชื่อวงกับชื่ออัลบั้มอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเดือนปีสงวนลิขสิทธิ์กับเลขรหัสแผ่นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังก็จะมีคำว่า Retrospect Unleashed เหมือนเดิม แล้วจะมีสมาชิกพี่แนบพี่เบิร์ดบอมแล้วก็น็อตเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นรายชื่อเพลงนะฮะ อันนี้ VCD เพลงไทยจำนวน 11 เพลง วันที่ผลิต 10 เมษายน ปี 50 วันวางจำหน่าย 10 พฤษภาคม ปี 50 วิธีใช้เพื่อดูและฟัง นี่จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดย GM Grammy เหมือนเดิมนะครับ แต่ขออภัยด้วยนะครับมันดูไม่ชัดนะฮะ มันมืดเกิน อันนี้จะเป็นPower Color Run Time 46 นาที 59 MPEG 1 Archivability อันนี้จะเป็นบาร์โค้ด ส่วนใบอนุญาตจะเป็นคำว่า Retrospect Album Unreleased นะฮะ ทั้งไทยและอังกฤษ และบริษัทโดย GM Grammy รหัสแผ่นจะเป็นกท 01733/50 ผู้รับรองสำเนา อนุญาตกรุงเทพเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับ ผมขออนุญาตแกะซีลนะครับ ผมแกะซีลเรียบร้อยก็สภาพมันยังเป็นใหม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นซีลที่ยังไม่ได้แกะนะครับ ขอมาดูข้างในกัน ข้างในก็จะมีนี่ครับ เป็นกราฟฟิตี้นะครับ จะเป็นรูปบอมแนบน็อตแล้วก็เบิร์ดนะฮะ แล้วก็ชื่อ Retrospect Unleashed GM Grammy Genius Record แล้วก็ Compact Digital Video MGA รหัสแผ่นกับเลขใบอนุญาตนะครับ อันนี้คือเครดิตต่างๆนะครับ แล้วก็ Retrosepct มีสมาชิกคือใคร แล้วก็ใครเป็นคนทำ Art Direction ส่วนข้างล่างนี้จะเป็น บ้านวิธีใช้บ้านสีเขียวกับตึกสามสี แล้วก็ท่านสามารถนำไปแพร่เสียงแพร่ภาพเหมือนเดิมนะครับ เปิดออกมาก็ เป็นรูปต่างๆที่เขาเคยไปทัวร์นะฮะ แล้วก็เป็นวงเปิดของ Retrosepct ของ Big Ass ในนี้ด้วย Big Ass Concert ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สภาพแผ่นก็ เป็นแผ่นใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นซีลมือหนึ่งเหมือนเดิม เพราะว่ายังไม่ได้แกะซีลแผ่นก็เลยดูใหม่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ